Classroom Language by คุณยาย คลิปนี้ขอนำเสนอภาษาอังกฤษที่ใช้ในห้องเรียน ประกอบด้วยสำนวนภาษาที่ใช้ในหน้าที่ต่างๆกัน ไม่ว่าจะเป็นการทักทายผู้เรียน การสั่งให้ผู้เรียนทำกิจกรรมในชั้นเรียน การให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียน ตลอดจนการปิดชั้นเรียนกล่าวคำอำลาผู้เรียนนะคะ กลุ่มแรกนะคะ ภาษาที่ใช้ในการทักทาย greeting เราอาจจะแบ่งเวลานะคะ เช่นตอนเช้า ตอนบ่าย ตอนเย็น Good morning สวัสดีตอนเช้า Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย หรือว่า Good evening สวัสดีตอนเย็น เราไม่พูดว่า good morning นะคะ เราไม่พูดเสียง s ที่หลังคำว่า good ถ้าไม่ได้ระบุเวลาเราก็พูดว่า hello everyone หรือว่า hi everyone everyone ในที่นี้ก็หมายถึงลูกศิษย์ทุกคนนะคะ หรือว่าจะแทนที่คำว่า everyone ด้วยคำว่า boys and girls เช่น good morning boys and girls หรือว่า hi boys and girls ซึ่งหมายถึงสวัสดีจ้าเด็กชายเด็กหญิง หน้าที่ของภาษาต่อมานะคะคือการที่ครูใช้แนะนำตัวเอง Function of language self introduction. I would like to introduce myself. ครูอยากจะแนะนำตัวเองนะคะ My name is Wipada. ครูชื่อวิภาดา I am อาจารย์วิภาดา หรือว่าครูคืออาจารย์วิภาดานะคะ You may call me คุณยาย นักเรียนอาจจะเรียกครูว่าคุณยายก็ได้นะคะ คุณครูก็ประยุกต์ใช้เลยนะคะ เช่น My name is ลัดดา หรือว่า I am อาจารย์ลัดดา You may call me ครูปู อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ I have been teaching English for one month ก็จะหมายความว่าครูสอนภาษาอังกฤษมา 1 เดือนแล้ว หรือว่า I have been teaching English for 2 years ครูสอนภาษาอังกฤษมาเป็นเวลา 2 ปีแล้ว I have been teaching English for 30 years ครูสอนภาษาอังกฤษมาเป็นเวลา 30 ปีแล้ว อย่างเงี้ยเป็นต้น I am a teacher of English for grade 8 อันนี้ตัวอย่างนะ ก็ครูเป็นครูสอนภาษาอังกฤษสำหรับม.2 นะคะ เกรด 8 นี่คือม.2 ถ้าเกรด 12 ก็คือม.6 นะคะ เราจะนับแบบว่าเป็นตั้งแต่ป.1 คือเกรด 1 จนกระทั่งม.6 คือเกรด 12 นะคะ เราไม่ได้แบ่งว่าเป็นป.1 ถึงป.6 หรือม.1 ถึงม.6 แบบของประเทศเรานะคะ ถ้าเราอยากจะแนะนำตัวว่าเราเป็นครูใหม่ ก็บอกว่า I am your new teacher. ถ้าเราอยากจะบอกว่าเราเป็นครูฝึกสอนที่นี่ I am a student teacher here. หรือเราอยากจะบอกว่าเราจะมาอยู่ที่นี่นานแค่ไหน เช่น I will be here for 10 months. ครูจะมาอยู่ที่นี่ 10 เดือน หรือ I will be here for one year. ครูจะมาอยู่ที่นี่เป็นเวลา 1 ปีนะคะ หน้าที่ของภาษาต่อมาก็คือ small talk หรือว่าพูดคุยกันเล็กๆ น้อยๆ Getting ready before class begins ซึ่งหมายถึงการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเริ่มสอน เราจะพูดอะไรได้บ้าง เช่น How are you? นักเรียนสบายดีไหม หรือว่า How are you today? วันนี้นักเรียนสบายดีไหม หรือจำเพาะเจาะจงจะถามเจนนะคะ Jane, how are you today? ก็ถามเจนว่าเจนสบายดีไหม Are you getting better today? หนูดีขึ้นหรือยังคะ สงสัยว่าคราวที่แล้วเจนคงจะไม่สบาย What did you do during the weekend? ก็ถามทุกๆคนว่า หนูทำอะไรในช่วงสุดสัปดาห์ Where did you go during the weekends? หนูไปไหนมาบ้างในช่วงสุดสัปดาห์ Who is absent today? วันนี้ใครไม่มาโรงเรียน ซึ่งคนตอบก็คือคนที่มาโรงเรียนนะคะ ก็มองซ้ายมองขวาดูว่าเพื่อนคนไหนไม่มา ก็บอกครูไป Who was absent last time? คราวที่แล้วใครไม่มาโรงเรียน ซึ่งคราวที่แล้วไม่มาแต่วันนี้อาจจะมานะคะ ก็ตอบเองไปเลยนะคะ Who was absent on Tuesday? ใครที่ไม่มาโรงเรียนวันอังคารบอกครูด้วย Does anyone know where Ken is? ใครรู้ไหมเนี่ยว่าเคนอยู่ที่ไหนตอนนี้ Is everyone here? ก็ถามเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ ว่าทุกคนมาถึงแล้วใช่ไหม บางทีก็อาจจะเดินเรียนนะคะ เพิ่งมา Is everyone ready? ทุกคนพร้อมหรือยัง Are you ready? เป็นคำถามที่คล้ายๆกับเมื่อกี้นะคะ Go back to your seat. นักเรียนกลับไปนั่งที่ Please stop talking. แล้วก็หยุดคุยนะคะ Please be quiet. เงียบๆเลยนะคะ หน้าที่ของภาษาต่อไปก็คือ reviewing ทบทวนนะคะ and eliciting background knowledge แล้วก็ดึงเอาความรู้เดิมออกมาสิ คุณครูจะมีวิธีถามอย่างไร เรามาดูตัวอย่างนะคะ What did you study last time? Remember? นักเรียนจำได้ไหมคราวที่แล้วเราเรียนอะไร หรือว่าอยากจะเจาะลึกไปเลยว่าเรียนแล้วจำได้ไหม เช่นเรียนเรื่อง adjective of feelings ก็ถามว่า Do you remember the adjectives of feelings? นักเรียนจำคำคุณศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกได้ไหม Do you remember the irregular past verbs? นักเรียนจำกริยาในอดีตได้ไหมกริยาช่องที่สองน่ะ How many pets do you have at home? นักเรียนมีสัตว์เลี้ยงกี่ตัวที่บ้าน What are they? สัตว์เลี้ยงเหล่านั้นคือสัตว์อะไรบ้าง How many people are there in your family? นักเรียนในครอบครัวของนักเรียนเนี่ยมีคนกี่คน Do you know the word ข้าวสวย in English? นักเรียนรู้จักคำว่าข้าวสวยในภาษาอังกฤษไหม หรือว่า Do you know the word ไข่ตุ๋น in English? ก็คือถามว่านักเรียนรู้จักคำว่าข้าวสวยในภาษาอังกฤษไหม หรือว่านักเรียนรู้จักคำว่าไข่ตุ๋นในภาษาอังกฤษไหม ซึ่งครูก็อาจจะสอนบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับอาหารอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือว่าดูอีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะที่ดึงเอาความรู้ของนักเรียนออกมาให้เขาได้แสดงออก I am going to say the words. ครูจะพูดคำนะคะ Please raise your hand if you have each word you hear at home. ขอให้นักเรียนยกมือนะ เมื่อนักเรียนมีสิ่งนี้ที่บ้าน เช่น washing machine เมื่อครูออกเสียงคำนี้ไป ถ้านักเรียนยกมือแปลว่านักเรียนมีเครื่องซักผ้าที่บ้าน dishwasher ถ้านักเรียนยกมือแปลว่านักเรียนมีเครื่องล้างจานที่บ้าน เช่นเดียวกัน lawn mower เครื่องตัดหญ้า vacuum cleaner เครื่องดูดฝุ่น broom ไม้กวาด mop ไม้ถูพื้น tractor โอ้ มีรถแทรกเตอร์เลยนะคะ นักเรียนก็ร่วมกิจกรรมนี้โดยการถือว่าทบทวนคำศัพท์ไปในตัว หรือว่าแทนที่คุณครูจะออกเสียงเฉยๆ คุณครูก็ร้องเพลงก็ได้นะคะ I am going to sing and you are going to act out to show you understand the meaning of the song, okay? ครูจะร้องเพลงให้นักเรียนแสดงท่าทางประกอบนะคะ เพื่อที่จะแสดงออกว่านักเรียนเข้าใจความหมายของเพลง โอเคไหมคะ เช่นครูร้องเพลง If you happy and you know it, clap your hands. นักเรียนควรจะทำยังไงนะคะ นักเรียนก็ปรบมือ แต่ถ้าได้ยินว่า If you happy and you know it, nod your head. นักเรียนปรบมือหรือเปล่าคะ ไม่นะคะ นักเรียนก็จะผงกศีรษะค่ะ หรือว่าอาจจะใช้กิจกรรมนี้ We are going to walk around the classroom to find two things that we can read. คุณครูพูดแบบนี้ นักเรียนจะต้องมีหน้าที่ทำอะไรนะนักเรียนก็จะเดินไปรอบๆชั้นเรียน เพื่อที่จะหาของสองสิ่งที่เขาสามารถอ่านได้ ซึ่งก็อาจจะเป็นสมุดหนังสือหรือบัตรคำซึ่งคุณครูซ่อนไว้แล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ คุณครูก็อาจจะประยุกต์ใช้นะคะ ใช้ประโยคเดิม แต่ว่ามีบางอย่างเข้าไปแทนที่เช่น We are going to walk around the classroom and find two things that we can play อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็คือเราจะเดินรอบๆห้องแล้วก็หาของสองสิ่งที่เราสามารถเล่นได้ ก็จะเปลี่ยน verb คำว่า read เป็นคำว่า play นะคะ หรือว่า we are going to walk around the classroom and find two things that we can drink อย่างเงี้ยก็แปลว่าหาของสองสิ่งที่สามารถดื่มได้นะคะ มาดูกิจกรรมต่อไปนะคะ คุณครูใช้คำถามค่ะ Who can tell me what verb is used for cutting off the sheep's wool? ใครรู้บ้างว่าคำกริยาที่ใช้สำหรับการตัดขนแกะเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าอะไร นักเรียนก็ตอบว่า to shear คำว่า shear ใช่ไหมคุณครู คุณครูก็บอกว่า yes นะคะ ถูกต้อง หรือว่าตัวอย่างต่อไปคุณครูอยากสอนวันฮาโลวีน คุณครูถามว่า What is the day of ghosts? วันที่เกี่ยวกับผีเนี่ย วันแห่งผีเนี่ย คือวันอะไร ระหว่าง Halloween or Valentine's Day นักเรียนก็ตอบไปนะคะ หรือว่าอยากจะสั่งให้นักเรียนนับเลขนะคะ เป็นการทบทวน Everybody count 1 to 10 คุณครูก็อาจจะช่วยนะคะ ถ้าเด็กเล็กๆ one two three four five จนกระทั่ง 10 มาดูกิจกรรมที่จะ elicit background knowledge นะคะ คือดึงความรู้เดิมของนักเรียนออกมาใช้เนี่ย อย่างไรได้บ้าง Imagine you are in India นักเรียนลองนึกดูว่าถ้าตัวเองอยู่อินเดียนะคะตอนนี้ The temperature is 40 degrees Celsius อุณหภูมิสูงถึง 40 องศาเซลเซียสซึ่งร้อนมาก What are you going to do to make your body more comfortable? จะทำยังไงให้ร่างกายเราสบายขึ้น นักเรียนอาจจะตอบว่า Get a fan ไปหาพัดหรือไปหาพัดลมมานะคะ Take a bath five times a day หรืออาจจะอาบน้ำสักวันละ 5 ครั้งไปเลยนะคะ หรืออีกสถานการณ์หนึ่ง When you enter the canteen, what would you see first? นักเรียนลองคิดว่าถ้าตัวเองเดินเข้าไปในโรงอาหารเนี่ย จะเจออะไรเป็นอันดับแรกนะ นักเรียนก็คิด What else? มีอะไรอีกหรือเปล่าหรือว่าอยากจะถามนักเรียนเป็นรายบุคคล Sam, can you tell me? แซมบอกครูหน่อยได้ไหม มีอะไรที่นักเรียนเห็นนะคะ What about Peter? ถามนักเรียนอีกคนนึงนะ ปีเตอร์ล่ะว่าไงนะคะเนี่ยคือภาษาที่เราใช้ ต่อมาการใช้ภาษาในการนำเสนอบทเรียนนะคะ Function of language, presenting the lesson พวกเราดูตัวอย่างต่อไปนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้เมื่อได้สอนในชั้นเรียนจริงนะคะ I am going to teach you how to sing ลอยกระทง song in English today. วันนี้ครูจะสอนนักเรียนร้องเพลงลอยกระทงเป็นภาษาอังกฤษนะคะ I am going to tell you the story of Cinderella today. วันนี้ครูจะเล่าเรื่อง Cinderella เป็นภาษาอังกฤษให้ฟังนะคะ We are going to learn how to make an egg sandwich today. วันนี้เราจะมาเรียนวิธีทำแซนด์วิชไข่นะคะ หรือว่า We are going to write a short story together. เรามาเขียนเรื่องสั้นด้วยกันเถอะ Listen to the song carefully and tell me how many times you hear the word round. นักเรียนลองฟังเพลงต่อไปนี้ดีๆ นะลูกนะคะ แล้วบอกครูนะว่าได้ยินคำว่า round กี่ครั้ง หรือว่า Look at this picture carefully. How many triangles are there? นักเรียนลองดูภาพนี้ดีๆ นะลูก แล้วก็นับดูซิว่ามีสามเหลี่ยมกี่ภาพ Look at these two pictures and see 10 differences. นักเรียนลองดูสองภาพนี้นะคะ แล้วนักเรียนจะเห็นความแตกต่างกันอยู่ 10 แห่งค่ะ หรือว่าบอกนักเรียนว่า You are going to learn how to say thank you in English. วันนี้นักเรียนจะได้เรียนวิธีพูดขอบคุณในภาษาอังกฤษนะคะ Say after me. พูดตามครูนะคะ Thank you. นักเรียนก็จะพูดตามนะคะคำว่า thank you. Thank you very much. ขอบคุณมาก ๆ เลยสำหรับคำว่า thank you very much หรือว่าขอบคุณสำหรับสิ่งของบางอย่าง เช่น Thank you for your cookies. ขอบคุณมากสำหรับคุกกี้นะคะหรือว่าสองประโยคหลังเนี่ยจะค่อนข้างใช้ภาษาที่แสดงถึงความซาบซึ้งมากนะคะ I'm so grateful for your help หรือว่า I really appreciate your help ก็คือรู้สึกซาบซึ้งใจมากที่ได้รับความช่วยเหลือ หรือว่าบอกว่า I am going to teach you how to say the address in English. นักเรียนคะวันนี้ครูจะสอนนักเรียนในการบอกที่อยู่ในภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่าบอกว่า Everybody look at the structure of this sentence. นักเรียนทุกคนดูโครงสร้างของประโยคนี้นะคะ This is the subject. นี่คือประธานค่ะ Where is the verb? แล้วคำกริยาอยู่ที่ไหนเนี่ย What word is the main verb? แล้วคำกริยาแท้คือคำไหนล่ะคะ เราอยากจะอธิบายการใช้หลักไวยากรณ์ภาษาในภาษาอังกฤษ โดยใช้ภาษาอังกฤษนะคะ เช่นเราอยากจะอธิบายว่า The structure of present perfect tense is the subject and verb to have, which is has or have, and followed by past participle verb. เราจะอธิบายโครงสร้างของ present perfect tense ได้ว่า มีประธานแล้วก็มี verb to have นะคะ ซึ่งคำว่า verb to have เนี่ยหมายถึง has หรือ have แล้วก็ตามด้วย past participle verb ซึ่งภาษาไทยเราเรียกว่า verb ช่องที่ 3 หรือกริยาช่องที่ 3 นะคะ หรือประโยคต่อมาเราอธิบายเพิ่มว่า We use past participle verbs only in the perfect sentences and passive voice sentences. เราจะใช้ past participle verbs หรือ verb ช่องที่ 3 เนี่ยนะคะ ในประโยคที่เราเรียกว่า perfect sentences แล้วก็ประโยค passive voice คือประโยคที่มีกรรมเป็นประธานของประโยคนะคะ หรือว่าเราอยากจะอธิบายศัพท์สำนวนตัวอย่างเช่น We don't say never mind for ไม่เป็นไร to respond thank you because it means ไม่เป็นไร when somebody hurts you. You say never mind to respond sorry. คำว่า never mind เนี่ยเราไม่พูดว่าแปลว่าไม่เป็นไรสำหรับการตอบคนที่ขอบคุณเรานะคะ เพราะว่า never mind ตัวนี้หมายถึงไม่ถือสาไม่ถือโทษโกรธอะไรนะคะในกรณีที่มีคนทำให้ขุ่นข้องหมองใจ เราจึงจะพูดคำว่า never mind เพื่อที่จะตอบคำว่า sorry ก็คือเขาขอโทษเราแล้วเราก็บอกว่าไม่เป็นไร ไม่ถือโทษโกรธกัน Function of language หน้าที่ของภาษาอันต่อมานะคะก็คือ grouping students การแบ่งกลุ่มนักเรียนตัวอย่างนะคะ Let's divide into three groups. นักเรียนแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะคะ หรือว่าใช้สำนวนอีกอันหนึ่งว่า break into three groups ความหมายเดียวกันนะคะกับ let's divide into three groups แต่ถ้า let's divide into groups of three กับ break into groups of three หมายความว่าอย่างไรคนละอันนะคะ หมายถึงแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ 3 คนนะคะ ไม่ใช่ 3 กลุ่มนะคะ หรือว่าจะบอกให้ผู้เรียนจับคู่นะคะ เราจะสั่งให้นักเรียนจับคู่มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ มีคำว่า pair up นักเรียนจับคู่ หรือว่า find your partner นักเรียนหาคู่ตัวเองนะคะ หรือว่า turn to your neighbor นักเรียนหันหน้าไปหาคนข้างๆนะคะ หรือว่าเราจะบอกว่า we are going to work in pairs ก็แปลว่านักเรียนต่อไปนี้เราจะทำงานเป็นคู่นะคะ หรือทำงานเป็นกลุ่มเราก็สั่งใหม่นะคะ We are going to work in groups อันนี้คือทำงานเป็นกลุ่มนะคะ หรือว่า sit in your group นักเรียนนั่งอยู่กับกลุ่มตัวเอง หรือว่าอยากจะบอกว่าให้นักเรียนนั่งกับคู่ตัวเองก็บอกว่า sit with your partner บางทีเราอาจจะต้องช่วยนักเรียนแบ่งกลุ่มนะคะ เพราะว่าให้นักเรียนแบ่งเองบางทีก็อาจจะมีความอลหม่านในชั้นเรียนนะคะ เราอาจจะต้องสั่งเช่น From Apasara to Yanin, these are in group 3 okay นะจากอภัสราจนถึงยานินเนี่ยครูถือว่าเป็นกลุ่ม 3 นะคะ กลุ่มที่ 3 นะคะ โอเคไหม We are going to divide into six groups. เราจะแบ่งออกเป็น 6 กลุ่มนะคะ ทั้งห้องเนี่ย Count 1 to 6 นักเรียนนับ 1 ถึง 6 เลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 พอถึงเลข 6 แล้วก็ต้องนับใหม่นะคะ เพราะว่านับ 6 เนี่ยก็คือต้องเริ่ม one ใหม่นะคะ 1 2 3 ก็ว่าไปนะคะ โอเค Now students who count 1, please come over here. นักเรียนที่นับ 1 นะคะ มารวมกันที่ตรงนี้ All of you are group 1 นักเรียนที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ เรียกว่ากลุ่มที่ 1 Who counts 2 อ่ะก็ถามนักเรียนต่อไปว่าไหนคนไหนที่นับ 2 Come over here. ครูก็ชี้ไปอีกที่จุดหนึ่งนะคะ มาทางนี้ Your group is group 2 กลุ่มของนักเรียนคือกลุ่ม 2 นะคะ หรือว่าอาจจะมีวิธีสั่งให้แบ่งตามแถวนะคะ The students in the first row are in group 1 and those who are in the second row are in group 2 นักเรียนที่นั่งแถวที่ 1 นะคะ เป็นกลุ่มที่ 1 ส่วนนักเรียนที่นั่งแถวที่ 2 ก็เป็นกลุ่มที่ 2 นะคะ Do you want to name your group? นักเรียนอยากตั้งชื่อกลุ่มของตัวเองไหมคะ What do you want me to call you? นักเรียนอยากจะให้ครูเรียกกลุ่มของนักเรียนชื่ออะไรเหรอคะ Mario Group ชื่อกลุ่ม Mario ดีไหมคะ โอเค This is Mario Group เอาละนี่คือ Mario Group นะคะ What about that group? แล้วกลุ่มนั้นล่ะจะชื่ออะไรนะคะ Do you have the name of your group? นักเรียนมีชื่อกลุ่มหรือยัง เนี่ยค่ะก็คือการแบ่งกลุ่มให้นักเรียนทำงานนะคะ ต่อมานะคะ Function of language หน้าที่ของภาษาต่อมาก็คือเรื่องอะไร Instructions or directions in class for classroom activities คำสั่งที่ใช้ในการสั่งให้ทำกิจกรรมในห้องเรียนนะคะ ตัวอย่างเช่น Open the book to page 13 เปิดหนังสือในหน้า 13 นะคะ Listen carefully นักเรียนตั้งใจฟังดีๆนะคะ Repeat after me นักเรียนพูดตามครู หรือ Repeat after the CD นักเรียนพูดตามเสียงของ CD นะคะ หรือว่า Say after the tape นักเรียนพูดตามเทปที่ครูจะเปิดต่อไปนี้นะคะ Please speak louder หมายความว่า นักเรียนพูดเสียงดังขึ้นมาหน่อยได้ไหมคะ Speak up ความหมายเดียวกันนะคะ หรือ Speak up please อันเดียวกันนะคะ Can you hear me? นักเรียนได้ยินครูหรือเปล่า Students at the back, can you hear me clearly? นักเรียนที่อยู่ข้างหลังอ่ะได้ยินครูชัดไหมคะเนี่ยนะคะ Please say it again. I can't hear you. นักเรียนพูดอีกได้ไหมคะ ครูไม่ได้ยิน I can't catch that word. ครูจับประเด็นคำนั้นไม่ได้ ครูฟังไม่ทันนะคะ I will play the CD two times. ครูจะเปิด CD สองรอบนะคะ I will read this passage twice. ครูจะอ่านบทอ่านนี้สองครั้งนะคะคำว่า two times กับคำว่า twice คือความหมายเดียวกันนะคะ Can anyone clean the board, please? นักเรียนคนใดคนหนึ่งเนี่ย ใครน้อจะลบกระดานให้ครูนะคะ หรือว่าจิริตา can you clean the board? อันนี้บอกชื่อเลยนะคะว่า จิริตาหนูลบกระดานให้ครูหน่อยได้ไหม Clean only this part, thank you. จิริตา ลบเฉพาะส่วนนี้นะคะ ขอบใจนะ Please do exercise 5 on page 28 นักเรียนทุกคนทำแบบฝึกหัดที่ 5 ในหน้าที่ 28 นะคะ Please pass these sheets around หรือว่า Please pass these papers around. นักเรียนส่งต่อเอกสารเหล่านี้นะคะ ไปรอบๆห้องให้ทุกคนได้รับนะคะ หรือว่า take one นักเรียนหยิบไปคนละหนึ่งชิ้นนะคะ Take only one piece for each of you. คนหนึ่งเนี่ยต่อหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะคะ I want you to practice this dialogue หรือว่า I want you to practice this conversation. ครูอยากจะให้นักเรียนฝึกฝนบทสนทนาต่อไปนี้นะคะ หรือว่า Now take turns นักเรียนสลับกันสลับบทบาทกัน หรือว่า Now it's your turn. ตอนนี้ถึงตานักเรียนแล้วนะคะ If we have time, we'll play a game or sing a song. ถ้าเรามีเวลานะคะ ครูว่าเราจะมาเล่นเกมแล้วก็ร้องเพลงสักเพลงหนึ่งดีไหมคะ Now I want you to play a game. เอาละตอนนี้ครูอยากให้นักเรียนเล่นเกมละ It is called bingo game. เกมนี้ชื่อว่า bingo นะคะ Which team can answer first? ทีมไหนตอบได้ก่อน I give you 5 minutes for practice. ครูให้นักเรียนฝึกเป็นเวลา 5 นาทีนะคะ I want you to practice for 5 minutes คือความหมายเดียวกันนะคะ ครูให้เวลา 5 นาทีเพื่อฝึกค่ะ Look at the picture or pictures on the board. นักเรียนดูภาพต่อไปนี้นะคะ อาจจะมีภาพเดียวก็ไม่ต้องเติม s นะคะ หรือหลายภาพก็เติม s อยู่บนกระดานนะคะ Look at the picture on the top left corner first. นักเรียนดูภาพที่มุมบนซ้ายก่อนนะคะ หรือว่าสั่งให้ดูเป็นส่วนๆนะคะ เช่น Look at the picture on the left of the board นะคะ นักเรียนดูภาพทางฝั่งซ้ายของกระดาน หรือว่า Look at the picture on the right of the board ก็เป็นฝั่งขวานะคะ หรือว่า at the top ก็เป็นด้านบน at the bottom ก็เป็นด้านล่าง หรือว่า in the middle of the board ก็เป็นตรงกลางของกระดานนะคะ Are there any volunteers? เป็นคำถามที่ใช้ถามว่ามีใครที่จะอาสาออกมาไหมทำกิจกรรมนะคะ Have you finished? หรือว่า finished หมายความว่านักเรียนทำงานเสร็จหรือยัง Not yet นักเรียนยังไม่เสร็จเหรอ Oh, it's been too long. นักเรียนใช้เวลานานเกินไปแล้วนะ ถ้าจะถามว่านักเรียนเข้าใจไหม ให้ใช้คำถามว่า Do you understand? ส่วนใหญ่พวกเราจะพูดผิดนะคะ อันนี้พวกเราจะพูดว่า Are you understand? ซึ่งผิด grammar นะคะ ผิดหลักภาษา Do you see what I mean? นักเรียนเข้าใจสิ่งที่ครูหมายถึงไหม Function of language หน้าที่ของภาษาต่อมานะคะ Giving feedbacks เป็นการที่เราจะให้ข้อมูลย้อนกลับกับลูกศิษย์นะคะ เช่น เวลาลูกศิษย์ทำกิจกรรมแล้วเนี่ย เราจะชื่นชมนะคะ ในคลิปนี้จะพูดถึงเฉพาะสิ่งที่ชื่นชมนะคะ อะไรที่ไม่ดีจะไม่พูดนะคะ เช่น good ดีนะคะ very good ดีมาก excellent โอ้ยสุดยอดเลย well done ทำงานได้ดีมาก good job สิ่งเดียวกันนะคะ good boy good girl ก็เอาไว้ชมว่าเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิง fantastic wonderful marvelous splendid terrific great bravo beautiful incredible amazing astonishing outstanding ทั้งหมดนี้คือความหมายว่าสุดยอดยอดเยี่ยมเลยนะคะ เราควรฝึกพูดสำนวนภาษาที่ชื่นชมลูกศิษย์เป็นประจำนะคะ หรือว่าเราจะพูดว่า That's a correct answer. นั่นเป็นคำตอบที่ถูกต้องเลยค่ะ หรือว่า right, correct, exactly, definitely, absolutely ทั้งหมดนี้แปลว่า ถูกต้อง หรือเราต้องการถามนักเรียนทั้งชั้นว่าถูกหรือผิดนะคะ ให้เราถามว่า Is it right or wrong, everybody? หรือว่าถ้าเขาตอบผิด เราอยากจะบอกว่าให้คิดอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เราก็พูดว่า Think about it again. หรือว่าให้นักเรียนทบทวนคำตอบของตัวเอง Are you sure? นักเรียนแน่ใจไหม Please try again. หนูพยายามใหม่อีกสักทีสิคะ คำตอบยังไม่ถูกนักนะคะ หรือว่า Not exactly. ก็ไม่เชิงนะนักเรียนลองคิดใหม่นะคะ What else can you say? นักเรียนจะพูดอะไรอย่างอื่นได้อีกไหมคะ You may want to consult a dictionary. นักเรียนอาจจะต้องการปรึกษาหารือกับ dictionary หมายความว่าลองเช็คความหมายใหม่อีกทีนะคะ Search more about this in the internet. นักเรียนลองสืบค้นมากกว่านี้ดีไหมคะในอินเทอร์เน็ต Function of language อันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือการ saying goodbye การกล่าวคำอำลากับลูกศิษย์นะคะ See you tomorrow. เจอกันพรุ่งนี้ See you soon. เจอกันเร็วๆนี้ หรือว่า See you around. เจอกันแถวๆนี้นะคะ อาจจะต้องมีการสั่งงานกันนะคะ Don't forget your homework. อย่าลืมทำการบ้านนะนักเรียน Please hand in your homework tomorrow morning. อย่าลืมนะคะนักเรียนต้องส่งงานครูพรุ่งนี้เช้า Please turn in your assignment to Nathan. นักเรียนทุกคนส่งงานมอบหมายได้ที่เนตันนะคะ เนตันก็คงจะเป็นคนที่รวบรวมเพื่อเอามาส่งครูอีกทีนะคะ If you don't understand anything in your homework, please ask me via email. ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนของการบ้านขอให้นักเรียนถามครูโดยผ่านอีเมลนะคะ หรือว่าสั่งภาระงานนะคะ After class, please go to the library to find your favorite book and write about it. หลังจากชั้นเรียนนี้เลิกแล้ว ให้นักเรียนไปที่ห้องสมุดนะคะ แล้วก็ไปหาหนังสือที่ตัวเองชอบที่สุด แล้วก็เขียนเกี่ยวกับหนังสือเล่มนั้นนะคะ Your assignment is to do the electronic file of 100 words. งานที่มอบหมายให้นักเรียนเนี่ยนักเรียนต้องทำใส่ electronic file นะคะ เป็นจำนวน 100 คำ Don't forget to write an email to me in English. อย่าลืมนะคะว่านักเรียนเขียนอีเมลหาครูต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษ Tell me about your favorite sport, okay? แล้วก็เล่าให้ครูฟังเกี่ยวกับกีฬาที่นักเรียนชอบที่สุด เข้าใจไหมคะ หรือว่ามอบหมายให้แอนนาทำงานแทนครูนะคะ Anna, please collect your friends' assignments and turn in to me on Monday morning. แอนนาจ๊ะ หนูช่วยรวบรวมงานของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ส่งให้ครูวันจันทร์ตอนเช้านะคะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณครูใหม่ แล้วก็คุณครูที่ไม่ใช่เอกภาษาอังกฤษ แต่ต้องสอนภาษาอังกฤษ และต้องใช้คำสั่งมากมายในชั้นเรียนนะคะ Hope this clip useful. See you soon. Bye bye.